Samsung กำลังเปิดตัวแว่น XR ที่น่าตื่นตาตื่นใจ การรอคอยนี้ไม่ต้องรอนานอีกแล้ว วันที่ 21 ตุลาคมนี้จะเป็นวันที่เปลี่ยนแปลงสำหรับตลาดอุปกรณ์ XR ทั่วโลกกับการเปิดตัวอุปกรณ์ Extended Reality XR รุ่นแรกของ Samsung ภายใต้โค้ดเนม Project Moohan ที่ได้รับการยืนยันจากบริษัทอย่างเป็นทางการ แต่ข่าวลือเกี่ยวกับแว่น XR ของ Samsung ไม่ได้เกิดขึ้นเพียง เมื่อคืนมีข่าวลือหลุดออกมาหลายระลอก ที่ทำให้คนเริ่มสงสัยว่าจะเป็นจริงหรือเปล่า แต่ในที่สุด Samsung ได้ประกาศอย่างเป็นทางการว่าจะเปิดตัวอุปกรณ์ XR นี้ในงาน Galaxy Event ที่จะถึงนี้ สำหรับแฟนๆ ในประเทศไทยคุณสามารถรอรับชมการถ่ายทอดสดได้ผ่านช่อง YouTube อย่างเป็นทางการของ Samsung โดยงานจะเริ่มต้นในเวลา 10 PM ET ซึ่งตรงกับเช้าวันที่ 22 ตุลาคม เวลา 9 นาฬิกาตามเวลาประเทศไทย แม้ว่าบริษัทยังไม่ได้เปิดเผยชื่อทางการตลาดที่จะใช้กับอุปกรณ์นี้ แต่ข่าวลือส่วนใหญ่ชี้ไปทางชื่อ Galaxy XR ซึ่งสอดคล้องกับกลุ่มผลิตภัณฑ์ Galaxy ของบริษัทนี่คือการยืนยันอีกหนึ่งประการว่า บริษัทจะนำอุปกรณ์ XR มาเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัว Galaxy ที่มีชื่อเสียง และเป็นเครื่องหมายของความเชื่อมต่อและความสะดวกสบาย แต่ที่น่าสนใจอีกหนึ่งประการคือการร่วมมือระหว่างสามยักษ์ใหญ่ในวงการเทคโนโลยีคือ Samsung Google และ Qualcomm ที่ร่วมกันเพื่อสร้างอุปกรณ์ XR นี้ การร่วมมือนี้เป็นสัญญาณที่ชัดเจนว่าบริษัทพร้อมที่จะลงสนามแข่งขันในตลาดอุปกรณ์ XR อย่างเต็มตัว และเตรียมตัวที่จะท้าชิงกับคู่แข่งรายสำคัญในตลาด Samsung จะรับผิดชอบด้านการผลิตและฮาร์ดแวร์ ซึ่งเป็นที่น่าตื่นตาตื่นใจของคนในวงการไอที การร่วมมือกับ Google ที่เป็นผู้พัฒนาระบบปฏิบัติการ Android XR จะสร้างความสามารถในการใช้งานและประสบการณ์ผู้ใช้ที่ดียิ่งขึ้น และการร่วมมือกับ Qualcomm ที่เป็นผู้ผลิตชิปประมวลผลทรงพลังอย่าง Snapdragon XR2 Gen 2 จะสร้างความเร็วและประสิทธิภาพให้กับอุปกรณ์ XR นี้ แต่นี่เป็นเพียงเริ่มต้นเท่านั้น ภาพเรนเดอร์และสเปคที่เคยหลุดออกมาก่อนหน้านี้ทำให้ความคาดหวังเพิ่มขึ้นอีก เมื่อครั้งการเปิดตัวอย่างเป็นทางการในวันที่ 21 ตุลาคมนี้ จึงเป็นอีกหนึ่งอีเวนท์ที่คนในวงการไอทีทั่วโลกต้องจับตามองอย่างใกล้ชิด และนี่คือประเด็นเพิ่มเติมที่น่าสนใจ การเปิดตัวแว่น XR ของ Samsung มีความหมายสำคัญอย่างไรต่อตลาดอุปกรณ์ XR ในปัจจุบัน ความร่วมมือระหว่างสามยักษ์ใหญ่นี้จะสร้างผลลัพธ์อย่างไร และความเป็นไปได้ของอุปกรณ์ XR นี้จะสามารถเป็นการท้าชิงกับคู่แข่งรายสำคัญในตลาดได้อย่างไร คุณคิดอย่างไรเกี่ยวกับการเปิดตัวแว่น XR ของ Samsung ชมการถ่ายทอดสดและแบ่งปันความคิดเห็นของคุณในการเปิดตัวนี้